แล้วรัฐต้อง subsidize 100%ในขณะเดียวกันเม็ดเงิน1ล้านล้านบาทนั้น ถ้ามองในทางฝั่งขวา แล้วเอาจิตใจเอาสมองของพี่น้องคนภาคใต้มาคิด ว่าเขาต้องการอะไร อะไรคือวิสัยทัศน์ของเขาอะไรคือปัญหาของเขา แล้วเราก็สามารถที่จะดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนแบบ PPP ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมยกตัวอย่างแค่ 4-5 ตัวอย่างครับท่านประธาน ตัวอย่างที่ 1 เป็นไปได้ไหมครับว่าภาคใต้จะเชื่อมต่อกับมาเลเซียกับสิงคโปร์ให้เป็นแหล่งพลังงานสะอาดอันดับหนึ่งของประเทศไทย พลังงานหมุนเวียน 100%ในภาคใต้ครับ 2,146 เมกะวัตต์ในช่วงเวลา 20 ปี อีกหน่อยมาเลเซีย สิงคโปร์อยากจะลงทุนใน Cloud Center อยากจะลงทุนในอะไรที่มันสำคัญสำคัญที่ต้องใช้พลังงานสะอาด ภาคใต้ของเรามีให้ เราคิดกันเรื่องชลประทานให้กับพี่น้องภาคใต้ใช่ไหมครับ เกษตร 24 ล้านไร่ 24 ล้านไร่ในภาคใต้ มีชลประทาน 3 ล้านไร่เท่านั้น เราบอกว่าเราอยากจะเพิ่มมูลค่าทางการเกษตร ชลประทานน้ำยังไม่มีเลย เราใช้งบประมาณตรงนี้พัฒนาแหล่งน้ำให้พี่น้องภาคใต้ได้ไหมครับ เรื่องการศึกษาเรื่องการสุขภาพทำไมเวลาเราคุยเรื่องเมกะโปรเจกต์เราเรื่องเนี่ยเรื่องก่อสร้างกับถนนหนทางท่าเรือ ถนนรถไฟทำไมบุคลากรพี่น้องภาคใต้ที่ได้รับการศึกษา และคุณภาพสุขภาพที่ดีจะเป็นไปไม่ได้ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตรยางปาล์มผลไม้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการศึกษาจากทางสภาพัฒน์ก็ดี เป็นการศึกษาจากงบประมาณแผ่นดินปีนี้ครับ ผมเอางบประมาณแผ่นดินปีนี้ว่า ถ้าต้องทำอย่างนี้ให้ชลประทานทั้งภาคใต้หมดใช้งบประมาณเท่าไหร่รวมออกมาครึ่งหนึ่งครับ 480,000 ล้านบาท ผมเอาเงินที่เหลือไปแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากให้กับพี่น้องภาคใต้ ที่นครศรีธรรมราช ที่ปัตตานีที่ยะลาด้วยยังได้ยังมีเงินเหลือเลย แล้วสามารถทำแบบ PPP ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สามารถเอาต่างชาติมองให้เห็นได้ว่าสิ่งที่เขาจะได้ประโยชน์จากการลงทุนให้กับพี่น้องภาคใต้ ยกระดับเขาด้วยลดความเหลื่อมล้ำเขาด้วย ยกระดับความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศก็ทำได้ ผมคิดว่าตรงนี้แหละเราต้องแสดงให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่า option ในการพัฒนาภาคใต้มีอะไรบ้าง และด้วยกลไกเงื่อนไขอะไรที่ทำให้รัฐบาลเลือกที่จะลงทุนในเรื่องของ Land Bridge ที่ใช้งบประมาณมากขนาดนี้ใช้เวลามากถึงกว่านี้ อันนี้คือคำถามสำคัญข้อที่หนึ่งที่เราต้องตอบได้ว่า นี่คือการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดของภาคใต้ และไม่มีทางเลือกอื่นที่เราเลือกแล้ว ถึงจะยอมบอกได้ว่าโอเค นี่คือคำถามที่มหภาคที่สุด แล้วเราค่อยตอบเป็นคำถามข้อที่สองครับท่านประธาน